หลังจากการเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ยุคดนตรีร่วมสมัย หรือยุค Contemporary หนึ่งในนักกีตาร์ที่มีบทบาทในฐานะผู้ขับเคลื่อนกระแสดนตรีร่วมสมัยคนสำคัญ เป็นชายหนุ่มจากคิวบา ผู้นำเฉดสีที่แตกต่างมาระบายให้กับงานเพลงกีตาร์สไตล์คลาสสิก ทั้งหมดคือเรื่องราวของ Leo Brouwer Brouwer เติบโตมาในครอบครัวคนดนตรี และน่าบังเอิญที่ลุงของเขาคือผู้ให้กำเนิดเพลงอย่างมาลากิน่า บทเพลงที่นักกีตาร์มือใหม่หลายๆคนอยากเล่น เออร์เนสโต ลาโกนาครับ บราวเวอร์เริ่มฝึกเล่นกีตาร์ด้วยตนเอง โดยได้รับแรงบันดาลใจจากแผ่นเสียงกีตาร์นับร้อยของพ่อ ก่อนจะเรียนกีตาร์อย่างจริงจังกับไอแซค นิโคลา ลูกศิษย์ของเอมิลิโอ พูโจ หนึ่งในลูกศิษย์สายตรงของฟรานซิสโก ทาริกา หลังจากเรียนกับนิโคลา บราวเวอร์เดินทางไปศึกษาต่อยังมหาวิทยาลัยดนตรีฮาร์ต ตามด้วยโรงเรียนดนตรีจูเลียร์ดอันเลื่องชื่อ ในช่วงเริ่มต้น บราวเวอร์มักจะใช้สำเนียงพื้นเมืองคิวบาเป็นแรงขับหลักในการสร้างงานประพันธ์ดนตรีต่างๆ แต่ต่อมาครับ บราวเวอร์เริ่มมีความสนใจในดนตรีแนวล้ำยุคกลุ่มอเวนการ์ดและมินิมอลิสต์ อิทธิพลดนตรีเหล่านี้ก่อให้เกิดเป็นผลงานเพลงกีตาร์คลาสสิกอย่าง Canticum และ La Espiral Eterna งานเพลงที่เต็มไปด้วยการทดลองชวนฝันและแปลกใหม่ ตามมาด้วยผลงานเพลงที่มีส่วนผสมระหว่างความแปลกใหม่และความเป็นพื้นเมืองคิวบาได้อย่างลงตัว เช่น El Decameron Negro ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากพื้นบ้านแอฟริกาบวกกับแนวทางการประพันธ์ตามแบบ Minimalist หรือ Sonata เพลงที่แต่งให้กับ Julian Bream รวมถึงงานเรียบเรียงเพลงจากศิลปินผู้โด่งดังอย่างวง The Beatles The Fool on the Hill และ Penny Lane มากไปกว่านั้น บราวเวอร์ยังเขียนแบบฝึกที่ท้าทายและมีกลิ่นอายแตกต่างเฉพาะ อย่าง Estudios Sencillos ในปี 1980 อาการบาดเจ็บนิ้วกลางของมือขวาทำให้บราวเวอร์ต้องเลิกเล่นกีตาร์อย่างจริงจัง และหันมามุ่งกับงานประพันธ์เป็นหลัก ซึ่งเป็นหนึ่งในสายงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับบราวเวอร์ โดยเฉพาะงานดนตรีประกอบภาพยนตร์ ซึ่งหนึ่งในผลงานที่สร้างชื่อให้กับบราวเวอร์คือ Un Día de Noviembre ภาพยนตร์สัญชาติคิวบาในปี 1972 ที่มีเพลงประกอบภาพยนตร์ในชื่อเดียวกัน ภาพยนตร์สายรางวัลอย่าง Like Water for Chocolate หรือจะเป็น A Walk in the Cloud ภาพยนตร์ที่มีนักแสดงนำอย่าง Keanu Reeves หรือ John Wick ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ตลอดเส้นทางกว่า 5 ทศวรรษของนักประพันธ์ชาวคิวบาผู้นี้ บราเวอร์ได้มีส่วนร่วมในเกือบทุกบริบททางดนตรี ตั้งแต่ดนตรีประกอบภาพยนตร์ ไปจนถึงการเป็นวัทยากรให้กับวงซิมโฟนีออเคสตราระดับโลก ชื่อเสียงและผลงานที่ส่งเสริมดนตรีพื้นเมืองคิวบาทำให้บราเวอร์กลายเป็นบุคคลสำคัญของประเทศ โดยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันศิลปะและภาพยนตร์แห่งคิวบา ส่วนในระดับนานาชาติครับ บราเวอร์ได้รับเลือกเป็นที่ปรึกษาด้านดนตรีขององค์การยูเนสโก แม้จะมีผลงานหลากหลายแขนง แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ากีตาร์ในสไตล์คลาสสิกเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญที่ก่อให้เกิดสไตล์การประพันธ์อันเป็นเอกลักษณ์ของบราเวอร์ บทสัมภาษณ์ในปี 2018 บราเวอร์แนะนำนักดนตรีรุ่นเยาว์ว่า ต้องฟังเพลงทุกประเภท และเครื่องดนตรีทุกประเภท สิ่งนี้จะช่วยให้โลกของดนตรีของเรานั้นเปิดกว้าง และนำไปสู่การวิเคราะห์จนตกผลึกเกิดเป็นสไตล์ดนตรีของตนเองในที่สุด